ใหญ่ขนาดเนาะพิตาเสบมับใหญ่ๆ่าหนงดาตัวน่อยกินบออ่จิางมัน้อนดอกบ่ฉากนี้เต็มใหม่เต็มมือเลยเนาะไม่ดูบ่ยังทัดเต็มบ่ดจเนเต็มเต็มดีจําใดปิตาเสบเนาะ ตั้มคายก็ได้นี่สบายดีส,สดบายดีนี่กัมาลินน้องคือเก่าเนาะเมนมื่อนี้กับบได้ออกไปสวนบ่บ่บ<อ>มันแล้วแล้วบ่บัน,นีังมันบ่แล้วแล้วอ๋อคายแล้วบ่แมนคายคายได้เท่าไหร่ฮาลาดฮาลาดบ่แมน เอ่าเลหาล้านกรีบกับประมาณหมื่นหนึ่งเนาะเอาไปซื้อเขาบ่แมนซื้อเขากินเราลองดาได้หาล้านพี่น้องมือน,นีมาล<ม>ินมาแปลว่าอยู่เฮือนขั้วหน้ามือนีแ่ยซีมาเฮ็ดยังน้องมือนี่ยตั้มสมตส้มเออ่ำตั้มขอบุญตั้มสมขอบุญนนี่บ่แมอซื้อมาเนาะเพิ่นซีมาสู่ซีเหม่อเคยตั้แล้วบ่หรือว่าบ่าทันเคยพอเถอะ บอกประทังเคยบ่ะครั้งแรกบ่ะน,นี่เป็นครั้งแรกเนาะของนางดาสาวชนบทเพิ่นสิมาตั้มข้าวปุ้นพี่น้องโซซีมือไฮเบลเล่เนาะซิมอาสิเปบิจเนาะชิแซ็บอยู่ตีปร <c oughs> ะทันแล้วเนาะเช็ดนั่งก่อนขั้นตอนแรกเนาะดังไฟดังไฟน,นี่พี่น้องดังไฟดังฟื้นคือเก่าเนาะนี่ฟื้นน้องฮาทีเบลเล่ไทยไปว่า ขิดจากอีพีทมอิดเนาะที่ไปลินน้ำนองพนพาเพื่นครับ mm hmm. ยังดังพื้นคือเกาอยากดังทานปะสาเหตุของการดังพื้นเดี๋ยวจะพามาเบ่งไปทั่ไหนดำควันมันออกทางนี้เนาะค mm hmm. วันไปทางนี้พี่น้องดำเบดแต่ว่าน้องดาคือประดำใส mm hmm. ่เข็ยมยังเนาะคืองามแต่ ธรรมศาสตร์เนาะนามแบบธรรมศาสตร์พี่น้องแตง่งน้วอีหนึ่งเนาะคันไปสัญยกรรมนี่นามเลยเลยลนี่เดบเกาหลีเนาอะอ,อ่ะมาเบิ่งหอกงดังไฟกันมาคาราดังไฟนี่จังได้ดิเม่อุ่นคาราเม่อุ่นเม่อุ่นดังไฟพี่น้งอง น้องเม่อุนนงดาเม่อุ่นไม่แปลกบะได้มาต่ไซตตัวไนไม่แปลกได้มาต่ไได้มาโอ้คือเหตนั่นน่เนาะ่มีกาแฟม่ได้ซืคักแท้เลยกไฟเพิ่นพี่น้องป้า ตัวหนึ่งนี่เป็นตัวปล่อยน้ำมันตัวหนึ่งเป็นตัวขีดสองอันพอนจังก่อไฟได้คักเนาะใส่ได้ใส่ดนเติมได้เนาะ <c oughs> ใส่ป็นประหยัดประหยัดเนาะเศรษฐกิจแบบนี้พี่น้องแบบอยู่เล่าเงินเพื่อน้อง่นก้ประหยัดเิ่นวะลิก่อไฟเิ่นชุดยอดล้า <c oughs> เอาลองทดสอบไหมเอฟซีเบิ้งเงี้เบิ้งอีกข้างแบบซาซาเบิ้งตัวยางเอาตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวบีบเนาะปล่อยน้ำมันตัวนี้เป็นตัวอันนี้ อ้าทักไลน <c oughs> ์ติ๊กไฟรุ่นใหม่กินเนาสองพันสิบสี่เาเฮ็ดใหม่เ,เดี๋ยวพามาเบิ่งแน่นอน,อนอคนตำสซมห้กินไปจะได้แน่เนาะผู้สาว ngay, không? nạt nó vì ta sẹp mắc nhảy nhảy bỏ nàng tôi nói anh kinh bố im bỏ mắc buồn bằng tất cả sang này hôn đọc bỏ hòn đọc thì nó nhảy cả nạt nàng đà và mắc nhảy nhảy mẹn bỏ tôi chắc <laughs> bỏ giọt đi nàng đà đây giờ thư xa đây Bao giọt bỏ hoa nó nào nè nàng phân cái lăng xoay này đọc หัดแล้วหมดเลยสิพาทุกคนมาซีมจากสิเป็นจงังใดคือชีแสบอยู่ดอกเบิ้งหนาตาชาวเกาหลีมาตำห้กินแอบเซีบบาร์บียองเอาไปซื้อมาไอาชิตังหายบาร์บียอ,งอาา่ง <laughs> ดูอาาดอรีพี่น้องขยันสมมติว่าผู้บ้าวทางฟังไทยนี่เพิ่นมายามเพิ่นให้น้องตำตำแบบนี้นี่น้องกะสิตำห้เขจ้ากินบ่<อ>ตำเนะเาะ ตามได้อีกพี่น้องคนวะเพราะว่าที่มี่เครื่องใหตตำซื้อมาแต่ไทยปลาหมึกแห้งดีเนาะมอืมตำมสมปลาหมึก ฉากนี่เต็มใหม่เต็มมือเลยเนาะไม่ดูบ่ยังทันเต็มบ่สำเนาโอ้เต็มเต็มนี่สำาก็ประมาณเก้าเก้าเงเต็เก้าสิบเก้าน้อสากไม่ดูบ่ผลได้ผลมาออกไม่ดูพี่นออ้องใหม่แข็งแข็งเนือแข็งผลมากลังด่าผลกำลังตามหมากเพชรเนาะ เพื่อทีไปตำเป็นสมขปุ่นนะเดี๋ยวสิพายพซี่มาซิมเนาะถ้าเาพิ่นตมแล้วเป็นยังไงเอาเรียกทายเป็นตอนเป็นตอนในี่ยแบบหืว่าเผ็ดร่าไหมแจักหืมแจ๊กแล้วหน่องมากเผ็ดเกิน์ซีมือผู้สาวดีวแซ่บ ตั้มเลยส่วนผูเบาทั้งฟังไทยแล้วก็ทั้งสารัฐที่เป็นเอฟซีเบาเล่เนี่ยด้วยจังหน่อยมาเสียมได้ป่ะ <Okay. S 1> มากินน้ำกันเนาะ <Yeah. S 1> ระวังบาดมือเด้อ ฮึ่มน้องด้าเพิ่นแบบว่าอารมณ์ดีเลยเนาะเพิินิินิมตลอดเลยแจบยิ้มกว่าบยิ้มแจภูบาไทยประมาตภูาไทยประมาตอมามากี่ดอกคนงาม งามนีิคาวาจะไหนด,ดีงามเลี่ยมเลี่ยมอ๋อแมนบ่แมนใช่ปะแมนสมมติว่าตัวอย่างอ้ายว่าโอ้น่องงามดิว่าจะไหนเลี่ยมอ้าวเลี่ยมก็งามซื่อๆบัดน่องงามดิจังสีคาวาจะไหนเลี่ยมเลี่ยม,เ,ยมเรื่งยงนี้ม <c oughs> <c oughs> าจจกแลายปะโบ บ,บ,บเดห้บ่ปีน,นี่บมเดหบอืมปหับจางเาบเขาหับจเาด i t นงหับจ้างยังเก็บกะเพออาะสนนางเก็บกะเพาได้ลยบ่ห์ได้ได้เท่าไหร่อยบ่แมนบางมืก้เจ็แปดสนละ

ลองซิ่มปะโอ,อ้แสบบ่แแสบเนาะแสบลองว่าเป็นภาษาพางังไทยป่ะ,อร,อ,ปะอร่อยมากเลย่ะ <c oughs> อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย ข้าวเนาะกระปุดเนาะข้าวคือเจ้าของเจ้าของกับข้าวคิดว่าใส่ขี้มบอแมนเนาะอืมเป็นจะได้จะบใส่หยันบอถืออ๋อเนี่ยนะหยันบอดถืออ๋อคันใส่บอถือี่น้าดำบแปนเคยมีบ้เนี่ยไหมมีขันขี้หนากเกอบบอจถืนี่ อาปิดตาแสบเนาะตำคายก็ได้ได้นี่ะไจโดมีอันนี้นำฮอนดอกเะฮอนดอกโอ้ใหญ่เนาะ เบิ่งแบบว่าน้องต่ำแบบคั่กไม่อะมากแบบว่าตั้งใจตั้งใจต่ำเนาะตั้งใจดีตั้งใจเวลาต่ำพี่น้องน้องจะเป็นคนแบบตั้งใจเฮ็ดเบี้ยอเนาะคือบ่ตั้งใจหาผูบาบาบ้บ่าวบ่มี่เหรอไออยากตั้งอยู่แต่ว่าบ่มีอืมบ่มีเนาะ ตั้มแห้งยานเป็นเนาะยาน,นเมียเมียอืมเขี่ยยานโคกแตกอันนี้อันนี้ข้อเบิ่งเน่อันนี้ซากนี่าเกินอีซังซากบ่แมนนซากซากคือกันบ่ภาษาบ้านเนาะโอ้โหขึ้นกันมาเป็นปันไดเหมือนเป็นปันได้เนาะนบัตรบัตรโครกนี่ยเนาะโกบ่ ปั้นเถินเออเนี่ยนะเนาะปั้นปั้นปั้นให้อายเนี่ยปั้นให้อายเนี่ยปั้นเนี่ยปั้นหัวใจปั้นไนโบ่ปั้นไนผู้บ่าวทางฟังไทยป้ะนี่ฮตอนนี้แล้วนะมาเบิ่งว่าสิเป็นจะได้ท่สิบเช็ดก็ าพ้อมแล้วปะพร้อมเสิร์ฟปะนี่ยัง <L> <K> นางดาเพยายิ่นตั้งใจแห้งพีเนาะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นแม่ซีเฮือนได้เนาะเฮ็ดลาบป,ปูลาบป,ป้าก็เป็นปะบ่เป็นปะอ๋อบ่เคยปะ เลือดแป้งปิด,ดเลยบ่เคยเฮ็ดยังส่วนไลายก็ว่าบ่เคยกอน์กินไงอ,อ๋อกินแบบไดรส่วนไลายเนาะอยู่ก,กินพักต้มพักแกงพักเนาะนอ,อ๋อนี่จะเป็นเคียบหมูแคบหม,บม้อเลยนะทั้งภาษาทั้งฝั่งไทยกระจายกันแคบหมูนะอันนี้เป็นแครปหมูภาษาลาว กินซีมดเนาะกินซองคนนี่ก็เก่งเนาะน้องดาเพิ่นกินเก่งเบลลี่กินน้อยเดียวเลยท้องสิบ่ใหญ่แล้วบ่แยงแย่แหแหวนแลายพี่น้องกาประมาณนี้เนาะขอบใจน้องดาที่แบบว่าตำสมให้เบาเลกินบอกเคยซิมซีมืออยู่ทางหมู่บ้านนี่จักเถื่อแสบลายเนาะแสบ ย็บปะเย็บปะยิบเยิบนี่แสบพี่น้องยับนี่บ่แสบเนาะภาษาทางบ้านน้องเป็นยิบแสบยับบ่แสบแม่นบ่ยับบ่แสบบ่บ่แสบยับโยยิบเบ่แสบโยยิบแมนคิดว่ายับบ่แม่นเนาะสิได้จบคลิดว่พี่น้องอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะเพียงเท่านี้สบายดีสบายดีบ๊ายบายอีฟซี่าย บอกให้เอฟซีที่ตามสองบ,บอลเลนนี่บอกเบว่าสวงนี้เอฟซีเขาเจะโบสุติดตามติดตามสองบอลเลนน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะได้น้อ,นองก็ว,วา่าว่าถ้าเอฟซีให้บอลเลนคลิมยังกับน้องคอมเมนต์นบอกได้ฮะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> บายบายเมื่อก่อนพี่น้องคำมเลย